สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นเกมนัดปิดท้ายฤดูกาลนะครับ มีลงเตะพร้อมกันทั้งหมด 10 คู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นเราไปดูเลยดีกว่านะครับ 10 คู่ที่ลงเตะกันในค่ำคืนวันนี้ เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์บอลสุดมันเร้าใจแอดตามนี้ได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างแมนซิตี้ต้องการ 3 แต้มนะครับถ้าหากพวกเขาสามารถคว้า 3 แต้มได้นะครับก็ไม่ต้องไปลุ้นเกมระหว่างลิเวอร์พูลนะครับว่าจะจบลงอย่างไร ดังนั้นเกมนี้ครับซิตี้ต้องเน้นแน่นอนนะครับเพราะเป็นถ้วยใบเดียวที่พวกเขายังสามารถลุ้นได้ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนทางทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วนะครับดังนั้นแรงจูงใจในวันนี้เชียร์ทางทีมอย่างซิตี้ไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยนักเตะทุกคนเน้นแน่นอนนะครับดังนั้นคู่นี้ซิตี้เล่นในบ้าน 3 ประตูพวกเขาน่าจะมีโอกาสยิงถึงนะครับเชียร์ทีมอย่างซิตี้ไปได้เลยครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนทีมอย่างวูฟแฮมตันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องการ 3 แต้มเหมือนกันนะครับในการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ก็ถ้าเกิดพวกเขาเก็บ 3 แต้มได้ก็ต้องไปลุ้นให้เกิดปาฏิหาริย์นะครับในเกมที่แมนซิตี้เจอแอสตันวิลล่านะครับดังนั้นเกมนี้ครับงานของพวกเขาก็คือต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์นี่ก็ผลงานยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้นะครับทางลิเวอร์พูลนะครับเจอทีมอย่างวูฟแฮมตันนะครับผลงานช่วงหลังกำลังเน่าเลยครับ6เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับเล่นที่แอนฟิลด์เชื่อพวกเขาจะถล่มไปได้นะครับเกมนี้ 3 ประตูลิเวอร์พูลก็น่าจะยิงถึงนะครับ ทีมที่ 3 ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับถึงแม้ผลงานช่วงหลังกำลังเน่าเลยครับทีมอย่างเชลซีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เป็นการเล่นเกมในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับก็เชื่อพวกเขาต้องการปิดท้ายแบบสวยๆนะครับซึ่งผู้มาเยือนในเกมนี้เป็นทีมอย่างวัตฟอร์ดซึ่งก็ตกชั้นไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังนี้กำลังเน่าสุดๆเหมือนกันนะครับ8 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการนะครับปรากฏว่าพวกเขาแพ้ไปถึง 7 นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านนัดสุดท้ายเกมนี้น่าจะชนะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปนะครับ ทีมที่ 4 ครับในวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้เลยครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างนอริชซิตี้นะครับสำหรับทีมอย่างสเปอร์ครับเกมนี้ถ้าพวกเขาสามารถเก็บ 3 แต้มได้พวกเขาก็จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีนะครับนักเตะอย่างซอนเนงมินก็ยังมีโอกาสในการลุ้นรางวัลดาวซัลโวด้วยแถมนักเตะเกมรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับเดยันคูลูเซฟกี้แต่ละคนก็กำลังอยู่ในช่วง top form นะครับบุกไปเยือนนอริชเกมนี้ซึ่งตกชั้นไปแล้วผลงานช่วงหลังนะครับ6เกมหลังสุดนะครับแพ้คู่แข่งไปถึง 5 นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้ทางสเปอร์นะครับน่าจะบุกไปชนะนอริชแล้ว 2 ประตูเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับพวกเขานะครับคู่นี้เชียร์สเปอร์ไปได้เลยนะครับ เอาละครับทีมที่ 5 ที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอาร์เซนอลไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับเกมนี้ก็ต้องการ 3 แต้มนะครับในการลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสเปอร์อยู่ก็ชนะแล้วก็ค่อยไปลุ้นผลคู่ของสเปอร์เอานะครับส่วนทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับงานของพวกเขานี่ก็ได้จบไปแล้วนะครับหลังจากเกมที่แล้วพวกเขาก็หนีตายได้สำเร็จนะครับชนะทีมอย่างคริสตัลพาเลซไป3-2 ดังนั้นแรงจูงใจของพวกเขาก็น่าจะหมดลงไปแล้วนะครับเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างอาร์เซนอลเจ้าบ้านไปดีกว่านะครับยังคงต้องการ 3 แต้มแรงจูงใจมีครับเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้นะครับ ทีมที่ 6 ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างคริสตัลพาเลซไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดเซลเฮิร์สปาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างแมนยูนะครับสำหรับทีมอย่างพาเลซนะครับผลงานที่โดดเด่นสุดๆในช่วงหลังนะครับนั่นก็คือโปรแกรมการเล่นในบ้านเลยครับ7 เกมหลังสุดปรากฏว่าพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับถือว่าเล่นในบ้านเหนียวแน่นมากๆเกมนี้เจอกับแมนยูนะครับจริงอยู่ครับแมนยูต้องการ 3 แต้มเพื่อลุ้นไปยูโรปาลีกเลยครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังแมนยูนี่กำลังเน่าเลยครับล่าสุดก็เพิ่งโดนไบรตันถล่มมา 4 ลูกครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าแมนยูบุกไปเยือนไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขาแน่ๆนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างพาเลซไปดีกว่านะครับผลงานในบ้านพวกเขายอดเยี่ยมมากๆครับเกมนี้น่าจะมีโอกาสลุ้น 1 แต้มได้นะครับ ทีมที่ 7 ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างไบรตันไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิด Amex Stadium ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมนะครับไบรตันนะครับผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากๆครับ4เกมหลังสุดไม่แพ้กับใครนะครับส่วนทีมอย่างเวสต์แฮมครับผลงานช่วงหลังก็เริ่มที่จะดีขึ้นมานะครับก็ยังมีโอกาสนะครับในการลุ้นไปฟุตบอลยูโรปาลีกได้นะครับสำหรับทีมอย่างเวสต์แฮมครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมอย่างไบรตันผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นด้วยนะครับเล่นในบ้านเกมนี้ก็เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็มีโอกาสจบลงที่ผลเสมอนะครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างไบรตันไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านเชื่อพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ทีมที่ 8 ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันสำหรับทีมอย่างเลสเตอร์นะครับการกลับมาของเจมี่วาร์ดี้นะครับทำให้เลสเตอร์กลับมาเป็นเลสเตอร์ที่เราคุ้นเคยที่เรารู้จักกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันซึ่งผลงานช่วงหลังเซาท์แฮมป์ตันนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรแล้วนะครับ3เกมหลังสุดแพ้รวดมาดังนั้นเกมนี้นะครับแรงจูงใจของทีมอย่างเลสเตอร์เล่นในบ้านเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้เลสเตอร์เล่นในบ้านเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลน่าจะชนะทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้ไม่ยากนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับ ทีมที่ 9 นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์บอลหนีตายอย่างเบอร์ลี่ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดเทิร์ฟมัวต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับสำหรับทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับผลงานช่วงหลังนี้ถือว่ากำลังย่ำแย่เลยครับไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เจอทีมอย่างนิวคาสเซิลจริงอยู่นะครับนิวคาสเซิลอาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดไปดูผลงานในการออกไปเยือนช่วงหลังครับ5 เกมหลังสุดนะครับนิวคาสเซิลนี่แพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกันนะครับแล้วก็พวกเขาก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ ดังนั้นแรงจูงใจอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่มากกว่านะครับเล่นในบ้านเกมนี้ต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีตายนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านเบอร์ลี่ไม่น่าจะแพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสเก็บ3แต้มได้คู่นี้เชียร์เบอร์ลี่ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับสำหรับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับผลงานช่วงหลังนี้พวกเขายอดเยี่ยมมากๆครับ7เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการปรากฏว่าพวกเขาแพ้แมนยูไปแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆส่วนทางทีมอย่างลีดนะครับจริงอยู่นะครับต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นหนีตายนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูผลงานการเล่นในช่วงหลังนี้ก็ถือว่ากำลังย่ำแย่สุดๆเลยครับไม่ชนะใครมาแล้ว5เกมติดต่อกันนะครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านเกมนี้เชื่อพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือ10ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดใน10คู่ของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับดังนั้นคืนนี้นะครับขอให้ทุกคนดูฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ